สวัสดีค่ะ ใน อี พี นี้เราจะมาพูดเรื่องการปรับขนาดของตัวเสื้อและการเก็บคอเสื้อนะคะ การปรับขนาดของตัวเสื้อมีสองวิธีก็คือวิธีที่หนึ่งลดหรือเพิ่มจำนวนดอก ลดจำนวนดอกในกรณีที่รอบอกน้อยกว่านี้ หรือเพิ่มจำนวนดอกในกรณีที่รอบอกมากกว่านี้นะคะ หรือวิธีที่สองเปลี่ยนขนาดของเส้นไหมให้ใหญ่ขึ้น เมื่อเส้นไหมขนาดใหญ่ หัวเข็มที่ใช้ก็จะใหญ่ขึ้น ขนาดของดอกก็จะใหญ่ขึ้น การคำนวณดอกในการใช้ต่อรอบอก เราจะถักดอกแรกขึ้นมาหนึ่งดอกแล้วทำการวัดเป็นเซนติเมตร แล้วนำไปหารรอบอก การวัดรอบอกให้วัดขนาดพอดีนะคะ ไม่หลวมไม่ตึง และไม่ต้องเผื่อ วัดหน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ น้ำหนักมือในการถักมีผลต่อขนาดของดอก ถ้าใครถักแน่น หลังซักรีดจะสามารถขยายได้อีกประมาณสามเซนติเมตร หรือถ้าน้ำหนักมือใครพอดีพอดี ก็จะขยายได้อีกประมาณห้าเซนติเมตร ถ้าถักหลวมก็จะสามารถขยายได้อีกประมาณเจ็ดเซนติเมตร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับชนิดของไหมด้วยนะคะ การต่อเราจะต่อตามผังนี้ต่อจากช่วงอกไปหาคอนะคะ อ่า ช่วงคอด้านหลังเราจะทำสูงขึ้นกว่าด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ การต่อแขนเราจะต่อไล่ระดับลงแบบนี้นะคะ นี่เป็นอีกผังที่เป็นตัวอย่างการต่อดอกที่มีจำนวนดอกมากขึ้น ก็จะต่อลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ สามารถต่อแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ การต่อชิ้นงานของเราจากอกไปหาคอลักษณะที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แนะนำให้ต่อช่วงคอและทำการเก็บคอให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปต่อช่วงแขนนะคะ ชิ้นงานตัวเสื้อด้านหน้าของเรามันมีช่วงจุดที่เว้าลึกลงไป เราจะทำการถักครึ่งดอกมาปิดช่วงเว้าตรงนี้จำนวนสองชิ้นนะคะวิธีการถักครึ่งดอกเราจะใช้วิธีการถักแบบพลิกกลับไปพลิกกลับมาเราจะไม่ถักวนเป็นวงกลมเหมือนดอกเต็มๆนะคะ การถักดอกครึ่งดอกเราจะขึ้นงานด้วยโซ่ห้าเชื่อมต่อโซ่เป็นวงกลมแล้วขึ้นต้นด้วยโซ่หกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พันหัวเข็มสองครั้ง แทงเข็มลงในห่วงโซ่ ปลดหนึ่ง ปลดสอง รวบ ถักขั้นด้วยโซ่สองนะคะ ทำลงในห่วงตรงนี้จำนวนแปดหลัก รวมโซ่หลักแรกนะคะ เมื่อถักครบแปดหลักแล้ว ถักโซ่ขึ้นไปสี่โซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พลิกงานกลับนะคะ เราจะถักแบบพลิกกลับค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง แทงเข็มเข้าไปตรงช่องนี้นะคะ ทำหลัก พันหัวเข็มสองครั้งจำนวนสองหลัก อ่า รวมสามหลักกับหลักแรก แล้วก็ถักขั้นด้วยโซ่ห้านะคะ ตรงช่องถัดไปเราจะถักพันหัวเข็มสองครั้งจำนวนสี่หลักนะคะ สี่หลักรวบเป็นหนึ่งกลีบดอกนะคะ ถักไปจนจบแถวกลีบสุดท้ายให้ทำแค่สามหลักนะคะ อ่า ถึงกลีบสุดท้ายแล้วทำแค่สามหลัก หลักสุดท้ายของกลีบให้แทงลงโซ่เลยนะคะ งานจะได้ไม่เลื่อนค่ะ งานที่ได้ทั้งหมดจะมีเจ็ดกลีบดอก แล้วถักโซ่แปดโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พลิกงานกลับค่ะ X ลงระหว่างโซ่ห้าตรงนี้นะคะ แล้วถักโซ่เจ็ดค่ะ X ลงระหว่างห่วงโซ่ ถักไปจนจบแถวนะคะ ตรงนี้คือโซ่เจ็ดค่ะ พอจะจบแถวแล้วเราจะถักแค่โซ่สามนะคะ แล้วพันหัวเข็มสองครั้ง X ลงตรงปลายกลีบตรงนี้กลีบสุดท้ายนี่นะคะ ปลดหนึ่ง ปลดสอง แล้วก็รวบ งานเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วถักขึ้นต้นด้วยโซ่สี่ พอถึงแถวสุดท้ายแบบนี้เราจะนำไปเชื่อมต่อกับตัวเสื้อนะคะ เราจะทำการพลิกกลับเอาด้านโชว์งานตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาด้านบนนะ มุมที่เราจะต่อก็คือมุมนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ จุดแรกของเราก็คือตรงจุดนี้ แทงเข็มเข้าไปในห่วง แล้วก็ดึงไหมผ่านขึ้นมาเลยค่ะ เหมือนการต่อดอกใน อี พี แรกที่เราได้ อ่า สอนไปแล้วนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งทำสี่หลัก เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนการต่อดอกใน อี พี แรกเลย ตรงจุดนี้เราจะขอไปอย่างเร็วหน่อยนะคะ เพราะเราได้ทำการสอนการต่อดอกไปแล้ว มาถึงจุดสุดท้ายของการต่อดอกแล้วนะคะ อ่า โซ่หนึ่งก็เชื่อมต่อตรงมุมนี้ เราจะจบงานโดยการถักโซ่สี่นะคะ แล้วก็ X ลงตรงโซ่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ล็อกงานด้วยโซ่หนึ่งตัดไหมเลยค่ะ งานต่อครึ่งดอกออกมาที่ได้ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปของเราจะมาทำการเก็บคอเสื้อนะคะ สังเกตไหมคะว่าระดับของคอเสื้อของเราจะไม่เสมอกัน เดี๋ยวเราจะมีวิธีการทำให้ระดับของคอเสื้อให้มีความเสมอกันเพื่อง่ายต่อการเก็บคอเสื้อนะคะ เราจะใช้วิธีการถักพันหัวเข็มสองครั้ง หรือตรงไหนที่มันลึกหน่อยเราก็จะพันหัวเข็มสามครั้งเพื่อปรับระดับให้มันเท่ากันนะคะ จุดที่เราจะเริ่มเก็บคอเสื้อก่อน เราจะเริ่มเก็บจากตรงหัวไหล่ก่อน เรามาเริ่มเก็บคอเสื้อกันเลยนะคะ โซ่สามค่ะ เราจะไล่เก็บ X ลงไปตรงจุดนี้นะคะ ตรงจุดนี้มันเป็นจุดที่ลึกลงไป เราจะปรับระดับโดยการพันหัวเข็มสองครั้ง ทำจำนวนสามหลักแล้วรวบห่วงนะคะ สองหลัก สามหลัก แล้วรวบห่วงนะคะ หลักต่อไปโซ่สามค่ะ ตรงจุดนี้ลึกหน่อยพันหัวเข็มสามครั้งเลยนะคะ หลักที่หนึ่ง พันหัวเข็มสามครั้ง หลักที่สองลงตรงจุดนี้ แล้วพันหัวเข็มอีกสอง สามครั้ง ลงตรงจุดนี้นะคะ สองหลักเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นสี่หลักเนาะตรงเนี้ย พอได้สี่หลักแล้วค่อยรวบห่วงทีเดียวนะคะ ต่อไปก็โซ่สามค่ะ อ่า ตรงจุดนี้พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ จำนวนสามหลักแล้วก็รวบห่วง สาม แล้วรวบห่วงค่ะ ต่อไปโซ่สาม X ลงตรงนี้เลยค่ะ ไม่ต้องพันหัวเข็มค่ะ โซ่สาม X งานที่ได้ออกมาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมระดับจะเท่ากันแล้ว ตรงจุดนี้มีความเสมอกันแล้วของตัวงานนะคะ เราไม่ต้องพันหัวเข็มนะ ถักแค่โซ่สามแล้วถัก X ลงไปเลย จุดที่เราโซ่สามแล้วจะถัก X ลงไปน่ะ กะระยะให้พอดีพอดีนะคะ ไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไป ตรงจุดนี้งานที่ได้ออกมาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ พอมาถึงจุดนี้มันจะเป็นด้านหน้าที่มีความเสมอของตัวเสื้อไม่เท่ากัน เราจะปรับระดับโดยการพันหัวเข็มสองครั้งเหมือนเดิมนะคะ ตรงจุดนี้ควัก X ลงไปเลยค่ะ อ่า โซ่สามตรงนี้พันหัวเข็มสองครั้งสามหลักแล้วค่อยรวบห่วงนะคะ สามหลัก รวบห่วง โซ่สาม ต่อไปพันหัวเข็มสามครั้ง สองหลัก หลักที่หนึ่ง พันหัวเข็มสามครั้ง หลักที่สอง พันหัวเข็มสามครั้ง ลงจุดใหม่นะคะ พันหัวเข็มสามครั้ง หลักที่สามลงตรงจุดใหม่ค่ะ พันหัวเข็มสามครั้ง หลักที่สี่ ครบสี่หลักแล้วรวบห่วงนะคะ โซ่สาม จุดต่อไปจะพันหัวเข็มสองครั้งสามหลักรวบห่วงนะคะ หลักที่สอง พันหัวเข็ม สองครั้ง หลักที่สามรวบ โซ่สาม ตรงจุดนี้ถัก X ลงไปเลยค่ะ แล้วถักโซ่สาม ตรงสูงสุดเราก็ X ลงไปเลยค่ะ งานที่ได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ระดับมันก็เริ่มเสมอกันแล้ว ตรงจุดไหนที่มีความเสมอกันอยู่แล้ว เราก็ถักแค่โซ่สามแล้ว X ลงไปเลย ตรงจุดไหนที่มีความลึกความเว้าไม่เสมอกัน เราก็จะปรับระดับโดยการพันหัวเข็มสองครั้งหรือสามครั้ง ตรงจุดนี้ก็คือคอด้านหลังเราได้ทำการปรับระดับของงานแล้ว เห็นไหมคะว่ามีความเสมอกันแล้ว ปิดงานแถวแรกของการเก็บคอนะคะ แทงเข็มแล้วก็ดึงไหมผ่านตรงจุดนี้เลยค่ะ ทำการเลื่อนห่วงไปหนึ่งครั้งนะคะ แทงเข็มแล้วก็ดึงไหมผ่านขึ้นมาค่ะ ขึ้นงานด้วยโซ่สามเป็นหลักแรก พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ถัก F ลงไปค่ะ สามหลักนะ รวมหลักแรกด้วย ถักขั้นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ แล้วถัก F ลงในช่องถัดไปจำนวนสามหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม ถักขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้ว F สามหลัก ลงช่องถัดไปเลยค่ะ ถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ ถักจนครบรอบแถวที่สองแล้วเราก็ปิดงานแถวที่สอง เลื่อนห่วงไปสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นต้นด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงสามหลักรวมหลักแรกนะคะ โซ่หนึ่ง ถัก F ลงช่องถัดไปจำนวนสามหลักเหมือนเดิม แถวที่สี่เราก็จะถักแบบนี้นะคะ คือ F สามหลักขั้นด้วยโซ่หนึ่งแบบนี้ แถวที่สี่ถักเหมือนแถวที่สามนะคะ จบแถวที่สี่เราปิดงานค่ะ แล้วก็ทำการเลื่อนห่วงไปสามครั้ง แถวที่ห้าเราจะทำการลดจำนวนหลักนะคะ จากสามเหลือสองหลักค่ะ แถวที่ห้าขึ้นต้นด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งถัก เอฟ ลงไประหว่างโซ่ เป็นสองหลักกับโซ่นะคะ ถักขั้นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ ช่องต่อไปเราถัก เอฟ ลงไปสองหลักนะคะ คอเราก็จะเริ่มแคบเข้าเพราะเราทำการลดหลัก แถวที่ห้าและแถวที่หกเราจะถัก เอฟ แค่สองหลัก ถักขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แถวที่หกถักจำนวนหลักสองหลักโซ่หนึ่งเหมือนแถวที่ห้า พอจบงานแถวที่หกเราก็ปิดแถวที่หก แถวที่เจ็ดเราจะเก็บงานเก็บคอโดยการถัก X ลงไปจำนวนหกหลักนะคะ แล้วถักเป็นปมๆหรือที่เขาเรียกว่าหนามเตยนะคะ ถัก X ไปก่อนหกหลักนะคะ ได้หกหลักแล้วถักโซ่สามค่ะ สาม แทงเข็มลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ควักไหมดึงไหมผ่านออกมาเลย ถัก X ลงหลักถัดไปจำนวนหกหลักค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก ถักโซ่สาม ทำหนามเตยนะคะ แทงเข็มลงตรงย้อนกลับตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงไหมผ่านออกมาเลย แล้วก็ถัก X ลงไปอีกหกหลักนะคะ ปรับระยะความถี่ความห่างของหนามเตยได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถักแบบนี้ไปจนจบแถวแล้วปิดแถวสุดท้ายของการเก็บคอเสื้อ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ของการเก็บคอเสื้อตัวนี้นะคะ หรือถ้าท่านไหนมีไอเดียการเก็บคอเสื้อแบบอื่นๆที่ชื่นชอบก็สามารถเก็บคอแบบอื่นๆได้ตามใจชอบเลย แต่ถ้าท่านไหนมือใหม่คิดไม่ออกว่าจะเก็บคอเสื้อแบบไหน ก็เก็บคอเสื้อได้ตามแบบที่สาธิตนี้ได้เลยนะคะ คอเสื้อที่ได้ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นการเก็บคอเสื้อที่เรียบๆ การต่อแขนลำตัวและการถักลายริมขอยกไปเป็น อี พี หน้านะคะ ขอขอบคุณในทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ เจอกันใน อี พี หน้าค่ะ